สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อช่อง แต่ว่าเราจำไม่ได้นะคะ แต่เราชื่อปริมมี่นะ อันนี้ก็คือเราเล่นตุ๊กตากระดาษที่ห้องนอน แต่ว่าเราไม่ได้เขียนห้องครัวหรือห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวอะไรพวกนี้นะ อืม เดี๋ยวเราจะชวนปุ๊ก เอ้ย โบ โบ อุ้ย กล้อง กล้อง กล้องมันไอ้นี่นะคะทุกคน โบกับปุ๊กปิ๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะเอิ่มเอาโบกับปุ๊กปิ๊กเนี่ยไปอาบน้ำ ถึงห้องน้ำแล้วค่ะ นี่โบกับปุ๊กปิ๊กมาถึงแล้ว โบอยู่นี่แป๊บนึงนะ อันนี้ปุ๊กปิ๊กก็อยู่นี่ <laughs> อาบน้ำด้วยกัน อุ้ยปุ๊กปิ๊กปวดฉี่ฉี่ก่อน โบก็ปวดฉี่ เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะคะทุกคน อ่ะทุกคน ตอนนี้ปุ๊กปุ๊กปิ๊กกับโบ อันนี้คือปุ๊กปิ๊ก อันนี้คือโบ อันนี้คือปุ๊กปิ๊ก อันนี้คือโบ ปุ๊กปิ๊ก โบ ปุ๊กปิ๊ก โบ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก เขามาถึงห้องแต่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาแต่งตัวแต่งตัวก่อนนะ อ่ะทุกคนปุ๊กปิ๊กกับโบได้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะโอ้โอ้ หมวกหลุด ใส่ก่อน <laughs> นี่นะคะ ก็เราก็จะให้น้องไปกินข้าวนะคะ ถึงห้องครัวแล้วค่ะ อันนี้คือเส้นบะหมี่ของโบนะคะแป๊บนึงนะ ขอเอาน้องยัดใส่ อ่าทุกคนปุ๊กปิ๊กกินข้าวคลุกปลาทูยำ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 โบกินบะหมี่ยำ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 อุ้ยอุ้ยหมวกหลุด เรียบร้อย ทีนี้ก็จะกลับห้องนอนนะคะกำกำลังจะนอนนะ จะนอนแล้ว จะไปห้องนอนละ ทุกคนเรามาถึงห้องนอนแล้ว อันนี้คือห้องนอน อันนี้ก็คือเตียงนอนโบ นี่ก็คือเตียงนอนปุ๊กปิ๊กนะ เดี๋ยวเราจะเล่นสร้างบ้านนะคะทุกคน แทแดม บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้ชวนน้องไปเที่ยวนะคะ บ๊ายบายค่ะ